ตนเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตของตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนแชเชือนเตือนตนให้พ้นภัย เกล้ากระผมกราบถวายความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พระเดชคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับ กราบถวายความเคารพในพระครู soponpariyat ด็อกเตอร์ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เลขานุการโครงการศีลห้าหนเหนือ นะครับถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูปขอเจริญพรน้องสามเณรและก็ยอดนักสร้างบารมีผู้มีบุญทุกคนทุกท่านนะ เช้าวันนี้อากาศสดใส ฟ้าหลังฝนนะครับที่ ได้มา รับชมรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ซึ่งมีพระมหาเถระ พระเถรานุเถระทุกรูปได้มาแสดงธรรม ได้มาแบ่งปันนะครับสิ่งดีๆธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กระจรกระจายไปทุกทิศทุกทาง ทำให้เกิด แสงสว่างดวงปัญญา คืนไปสู่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้มาพบกับพระอาจารย์กล้าธรรมโชติสิโป ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนครสวรรค์ และก็ประธานที่พักสงฆ์ธุดงคสถานนครสวรรค์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาในหัวข้อว่าเติมบุญตัดกรรมนะ 13 ความลับแก้ไขวิบากกรรมที่เรายังไม่รู้นะ ที่หลายๆคนยังไม่รู้นะ มีอะไรบ้างนะ ซึ่งวันนี้ก็นะบรรยากาศก่อนที่เราจะเข้าสู่รายการเนาะ พระอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์ว่าช่วงนี้ก็จะมีการสอบนะธรรมศึกษานะวันที่ 27 นะพฤศจิกายน 2568 นี้ทั่วประเทศเลยนะ ทั้งชั้นธรรมศึกษาชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอกนะครับ แล้วก็วันที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 นะธันวาคมที่จะถึงนี้ก็จะมีการกิจกรรมทางอบต.หนเหนือของเรานะจัดกิจกรรมรวบรวมผลงานต่างๆ ครูพระสอนศีลธรรมนะบุคคลที่ทุ่มเทเสียสละกับงานพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับงานชุมชนจัดขึ้นณวัดดอยสัพพัญญูนะครับ วันที่ 6 ก็จะมีการตรวจนะธรรมศึกษาที่ 7 ก็สัมมนา ซึ่งพระมหาเถระ พระเถรานุเถระท่านก็จะมาประชุมรวมกัน เป็นบุญเป็นกุศล ฝากญาติโยมใครนะที่มีจิตศรัทธาอยากจะไปถวายน้ำปานะ อยากจะไปเห็นผลงานชื่นชมนะผลงานของคณะสงฆ์ผลงานของชุมชน โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าก็เรียนเชิญเจริญพรเนาะซึ่งวันนี้นะพระอาจารย์กล้าธรรมก็เอาบุญทุกบุญมาฝากก็เพิ่งจัดกิจกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดี ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก 30 กว่าโรงเรียนในเขตจังหวัดนครสวรรค์ทั้ง 15 อำเภอนะคนที่มาร่วมงานทั้งคณะครูผอ.เด็กๆ ตั้งแต่ชั้นนะป.3 ป.4 ถึงมัธยมปลายเลยทีเดียวนะกว่าพันคนนะเอาบุญมาฝากอวยบุญทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สาธุเยาวชนคืออนาคตของชาติสามเณรคืออนาคตของพระพุทธศาสนา เห็นไหมครับว่าถ้าทุกรูปร่วมด้วยช่วยกันนะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ใครมีความรู้ ใครมีความสามารถ ใครมีสิ่งของอะไรมาแบ่งปันมาให้กำลังใจกันในยามนี้ ถือว่าสุดยอด ถือว่าเราเป็นบุคคลผู้เสียสละ โดยเฉพาะข่าวต่างๆที่โหมกระหน่ำในโลกโซเชียล ภัยพิบัติเกิดขึ้นทุกหัวระแหง ตอนนี้ภัยน้ำท่วม ซึ่งเวลา 9 โมงนี้อาจารย์ก็จะได้นำถุงยางชีพเนาะถุงยางชีพไปช่วยเหลือพี่น้องชาวอำเภอเมืองอำเภอชุมแสงต่างๆ 400-500 กว่าหลังคาเรือนที่จมน้ำอยู่ เป็นเมตรเลยทีเดียวเนาะ แม้ว่าหลายพื้นที่นะ น้ำลดลงไปแล้ว แต่ก็ยังมีโคลนมีดิน เขาเรียกว่าขาดแคลนทั้งนะ อาหารน้ำดื่ม ห้องน้ำห้องท่าก็ลำบาก มาอยู่ข้างถนนกันเต็มเลยเนาะ นั่นแหละ พระอาจารย์ก็เลยว่าวันนี้นะ คณะสงฆ์ศาสนสงเคราะห์ในคณะสงฆ์อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ พระอาจารย์ก็ไปเป็นตัวแทนของวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิวัดพระธรรมกายนะครับ วันนี้ก็จะได้ไปคอยติดตามผลงานร่วมกันเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ย <coughs> ที่พระอาจารย์เกริ่นไว้ว่า 13 ความลับแก้ไขวิบากกรรม ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เนาะ และที่คุณเคยผิดพลาด ต้องแก้ไขยังไงเนาะ ถามว่าคำว่ากรรมนั้นก็คือการกระทำ กระทำทั้งกาย การกระทำทั้งวาจา การกระทำทั้งใจ เป็นกายกรรม มโนกรรม วจีกรรม ล้วนแล้วมีผลนะ ต่อชีวิตของเราทั้งอดีต ปัจจุบัน และก็ในอนาคต ถามว่าอดีตที่ผิดพลาด คนทุกคนเคยมีไหม ทุกคนเคยมีนะ แต่ว่าจะมีใครสักกี่คนที่ฉุกคิดว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตเราลุ่มๆดอนๆ ใช่ไหม ทำไมชีวิตเราต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ คนร้ายๆแบบนี้ คนนะ ไม่เข้าใจเรานะ ธุรกิจหน้าที่การงานก็ติดๆขัดๆไปหมด ถามว่าอะไรอยู่เบื้องหลัง อะไรทำให้ชีวิตเรานั้นเป็นแบบนี้นะ ในทางพระพุทธศาสนานะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ว่า โอ้ เรามีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เราทำกรรมใดไว้ เราก็ได้รับผลแห่งกรรมนั้น ใช่ไหม การกระทำด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจของเรานี่แหละนะ ส่งผลทั้งอดีตมาถึงปัจจุบัน และก็จะต่อไปในอนาคต เพราะว่าเราคือ Designer of Life นะ ก็คือเราคือผู้ออกแบบชีวิต เรากำหนดชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหม ไม่ใช่ฟ้า ไม่ใช่ใคร อยากจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ใจของเราเนาะ เห็นไหม วันนี้พระอาจารย์จึงสรุปข้อคิดนะ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ที่ท่านได้ออก case study นะ ก็คือการสื่อสาร การได้นำเรื่องราวของบุคคลทั้งหลายในโลกนี้มา แล้วก็นำเอาคำสอนในพระไตรปิฎกนะ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอามาแก้ไขแบบง่ายๆนะ เป็นคำพูดแบบง่ายๆนะ พระอาจารย์ก็เลยตั้งหัวข้อว่า 13 ความลับ แก้ไขวิบากกรรม ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เคยรู้ และคุณที่เคยผิดพลาดจะแก้ไขอย่างไรนะ ในทางพระพุทธศาสนาเนาะนะ การจะแก้ไขวิบากกรรม เราจะต้องเริ่มต้นจากใครก่อนเอ่ย ตัวเราเนาะไหนใครไม่เคยทำไม่เคยบี้มดตบยุงบ้าง ยกมือ <laughs> โอ้โห คงจะไม่มีเนาะบางทีก็เผลอไปเหยียบมดเหยียบแมลง บางทีก็เผลอไปแซวเขาไปด่า ไปว่าเขา บางทีก็เคยถือวิสาสะไปหยิบของคนอื่น บางทีแฟนหนุ่มๆเดินมาโอ้เขาเรียกว่า สาวๆเดินมาหนุ่มๆเดินมาโอ้รู้สึก ถูกใจถูกอกถูกใจปรากฏว่าสามีเขาเมียเขา <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางทีอาจจะโกหกบ้าง พูดความจริงไม่หมดบ้าง ต่างคนต่างวาระต่างกรรมต่างวาระนะเห็นไหมครับว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดหมดเลย แต่ใครจะคิดว่า ข้อผิดพลาดนั้น จะทำมาซึ่ง วิบากกรรมความหายนะที่มันสั่งสมบาปอกุศลจากเล็กๆ เป็นระดับกลางระดับใหญ่ระดับโตจนทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่ง พังไปทลายไป จนหาทางออกในชีวิตไม่เจอนะครับ เรามีวิธีแก้ไขยังไงนะพระอาจารย์มีอยู่ประมาณ13วิธี มาแก้ไขพวกเรานะหนึ่งนะ วิธีแก้ไขวิบากกรรมตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร วิบาก บาปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่มา ด้วยกายวาจาใจของเรา แม้แต่กระทำกับตนเองและผู้อื่น และก็สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งคนสัตว์สิ่งของนะ หนึ่งก็คือ ให้เรารักษาศีล5เป็นปกตินะซึ่งคณะสงฆ์ก็ นะได้รณรงค์นะเชิญชวน ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ถามว่าแก้ไขได้ยังไง ถ้าเรารักษาศีลข้อหนึ่งไม่ได้นะ ไม่ทำกรรมปาณาติบาตเบียดเบียนฆ่า นะ ฆ่าตนเองและฆ่าผู้อื่นเบียดเบียนคนและสัตว์ถามว่าสงครามโลกนี้เกิดขึ้นไหม ไม่เกิดขึ้นนะ ไม่มีอาชญากรอาชญากรรมเกิดขึ้นแน่นอนสอง ถ้าเรางดเว้นจากการลักทรัพย์ จะมีการคอร์รัปชันมีการโกงกิน มีความเดือดร้อนกันไปไหม ไม่มีใช่ไหมเห็นไหม ข้อ3รักเดียวใจเดียวผัวเดียวเมียเดียวจะเกิดการทะเลาะวิวาทเข็นฆ่ากันไหม โรคภัยไข้เจ็บจะเกิดขึ้นไหม ก็ไม่เกิดเห็นไหมเพียงเรารักษาศีล5ข้อถ้าเรารักษาศีลข้อ4พูดยังไงทำอย่างนั้น ทำอย่างไรพูดอย่างนั้น โอ้โหเขาเรียกว่า วาจาเราจะมีความศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเลยทีเดียว เช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เป็นโอ้พุทธวจนะ พุทธภาษิต พูดยังไงเป็นอย่างนั้น พูดอย่างไร <clears throat> ทำอย่างนั้น สำเร็จเป็นสัจจันเลยทีเดียว ถ้าในโลกนี้ไม่มีสิ่งมึนเมา นะ ทำให้สติสัมปชัญญะเรา สูญเสียไป คนในโลกนี้ ก็จะมีสติมีดวงปัญญาแต่ว่าน้ำเมา สิ่งเสพติดทั้งหลาย มาล่อมารวง เข้ามาทุกสื่อ นะในโลกออนไลน์ออฟไลน์ทำให้เด็กและเยาวชนเราก็หลงผิดนะครับหลงผิดไปเจอคนภัยคนพาลอีก นะความหายนะของเพื่อนมนุษย์ มีแต่คนที่ <coughs> ไม่กี่คนที่เป็นนายทุนเอาน้ำเมาเข้ามานะหวังกำไรในความหายนะของเพื่อนมนุษย์อย่างนี้ไม่ถูกต้อง ข้อที่1นะถ้าเราจะแก้ไขวิบากกรรมให้สำเร็จ ให้รักษาศีล5ข้อ ให้ บริสุทธิ์บริบูรณ์ จะตัดรอนวิบากกรรมได้เร็วที่สุดเลย ข้อที่2นะ ให้สั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มที่และต่อเนื่อง ทั้งการให้ทานทั้งการรักษา ศีล การเจริญสมาธิภาวนาเห็นไหมเรารักษาศีลเราได้แล้ว เราก็หมั่นเติมบุญ นะตัดรอนวิบากกรรมเสร็จปุ๊บ จากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นหายจากร้ายก็กลายเป็นดี จากดีก็ดียิ่งขึ้นไปเห็นไหมเราก็ ทำทานต่อเนื่องทานจะทำให้เรามีทรัพย์มากรวยตัดความตระหนี่ศีลจะทำให้เราแข็งแรงไม่ตายก่อนวัยสมควร สมาธิจะทำให้เรา มีสติมีดวงปัญญาจนบรรลุธรรมตามพระอรหันต์และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไป จะสายไหนจะยุบหนอพองหนอ จะสัมมาทางจะพุทโธ เดินจงกรม ปฏิบัติกรรมฐานของเราไป ได้หมดเลย เพราะว่าจุดที่สุดแล้วเราจะต้องรู้แจ้งเห็นจริง บรรลุมรรคผลนิพพาน ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราไป ข้อที่3นะ ข้อแรก รักษาศีล5ข้อ2หมั่นสั่งสมบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา เต็มที่เต็มกำลังสุดฝีมือเอาชีวิตเดิมพันข้อที่3อธิษฐานให้สิ่งที่สั่งสม ไปตัดรอนวิบากกรรมให้เบาบางลงและอุทิศให้กับสรรพสัตว์ที่เคยไปเบียดเบียนเขาไว้ในอดีต รักษาศีล5แล้วทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิแล้ว เวลาทำแล้วอธิษฐานจิตด้วย ให้บุญจากการที่เราไปทำเนี่ยไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร แล้วก็แผ่บุญให้กับคู่กรรมคู่เวรของเรา จากหนักเป็นเบา จากเบา นะเป็นหายจากร้ายก็กลายเป็นดี เห็นไหมนี่คือหลักวิชาในทางพระพุทธศาสนาของเราข้อที่4ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บมาก เกิดจากวิบากกรรมปาณาติบาตและทรมานสัตว์ ให้ปล่อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ให้ชีวิตเป็นทานและถวายคีลานเภสัชกับพระภิกษุ สงฆ์สามเณรและบุคคลทั่วไป เห็นไหมครับว่าถ้าเรารู้สึกว่าโอ้เจ็บออดๆแอดแอดนะ 3 วันดี 4 วันไข้ <laughs> ไหนใครเป็นบ้างยกมือ โอ้โหนะ 3 วันดี 4 วันไข้นะ มะเร็งเบาหวานความดันหัวใจ โอ้โห 7 วัน วันละโรค วันหนึ่ง วันจันทร์ก็ 1 โรค วันอังคารก็ 1 โรค <laughs> วันพุธก็ 1 โรค อย่างนี้ให้เรารู้เลยว่า เรามีวิบากกรรมปาณาติบาต ทรมานทั้งคนและสัตว์ ทำกรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไวมาก เกิดมาภพชาตินี้ก็เลยเป็นคนเนี่ยมีโรคภัยไข้เจ็บมาก ข้อที่ 4 เราถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บมากเนี่ย เราจะต้องอะไรฮะเอ่ย ปล่อยสัตว์เล็ก ปล่อยสัตว์ใหญ่ ถวายคีลานเภสัช ถวายยานะ ให้กับใครเอ่ย พระภิกษุสงฆ์สามเณร สร้างโรงพยาบาล ซื้ออุปกรณ์การแพทย์อย่างนี้เป็นต้น เราเจาะจงไปเลย ทำบุญเจาะจงด้านสุขภาพเลย แล้วอุทิศบุญให้กับคู่กรรมคู่เวรที่เราไปผิดพลาดล่วงเกินเอาไว้ อย่างนี้แล้วก็โอ้โห ตัดรอนวิบากกรรมเติมบุญให้กับตนเองแน่นอน ข้อที่ 5 นะ ในการแก้ไขวิบากกรรม ถ้าเป็นโรคผิวหนัง พวกกากเกลื่อนนะ สิวฝ้ากลากเกลื่อน ให้ปัดกวาดเช็ดถู ทำความสะอาดเสนาสนะสงฆ์ เช่นหอฉันวิหารโบสถ์ เจดีย์พุทธรูป โอ้โห ลานโพนะ ไหนใครเคยปัดกวาดเช็ดถูวิหารหอฉันอุโบสถบ้าง โอ้ สาธุนะ ต้องทำนะ ต้องทำ การที่เราทำไปด้วย อธิษฐานไปด้วย สาธุ ขอให้วิมานเราสว่างไสว โรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับนะ โรคผิวหนังอย่าเกิดขึ้นนะ สังเกตไหมว่าคนไหนก็ตามที่จับไม้กวาด จับไม้ถู ไปปัดกวาดเช็ดถูวัดใกล้บ้าน โบสถ์วิหารศาลา หอฉันนี่ ผิวจะผ่องใสเลยนะ วิมานก็จะผ่องใสนะ บนเมืองมนุษย์ก็สว่าง บนวิมานก็สว่าง กลับไปแล้ว มองลงมา โอ้โห เทพบุตรเทพธิดาสุดหล่อมองลงมา ตอนที่เราเป็นมนุษย์นี่นะ เราได้ปัดกวาดเช็ดถูวิหารศาลาโบสถ์ การประเรียน จัดบวชพระ จัดบวชเณร ทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด ช่วยคนนะ โครงการรักษาศีลห้านะ ช่วยกันเผยแพร่งานพระพุทธศาสนา โอ้โห ช่วยกันทอดผ้าป่าทอดกฐิน มองลงมาแล้วก็ โอ้โห เขาเรียกว่า เป็นเทพบุตรสุดหล่อ เทพธิดาสุดสวย ตามตรึกและนึกถึงบุญ ยิ่งสว่างไสว วิมานก็สว่างขึ้น ทิพยสมบัติเกิดขึ้น ทิพยสุธาโภชน์เกิดขึ้น เห็นไหม บุญจากบุญที่เราทำนะ ข้อที่ 6 นะ ถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับดวงตานะ ใครเป็นโรคต้อเนื้อ ต้อกระจก สายตาสั้นสายตายาวบ้างเอ่ยนะ ข้อที่6นะ ถ้าเราอยากจะตัดรอนวิบากกรรม ถ้าเรามีเกี่ยวกับดวงตาเนาะ ใช้จ้องมือถือนานๆ โอ้สายตายาวแว่นหนาเตอะเลย เขาเรียกว่านะเดินไปไหนเขาเรียกว่าสี่ตาสี่ตานะ <laughs> นะให้เรานะทำบุญถวายดวงประทีป โอ้โห ถวายประทีปถวายเทียนเข้าพรรษา ถวายหลอดไฟ ทุกวันนี้นะถวายหลอดไฟ จะให้ผู้ให้จักษุชื่อว่าให้ดวงตานะ ดวงตาเราจะสดใส โรคเกี่ยวกับดวงตาเราจะไม่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นต้อเนื้อต้อกระจก นะสายตาสั้นสายตายาว จะไม่เกิดขึ้นกับเราเลยนะทุกภพทุกชาตินะจ๊ะ ข้อที่7ถ้าไม่ได้รับการศึกษาหรือการศึกษาที่สูงเนี่ย ทำให้เราจะต้องทำบุญสนับสนุนส่งเสริมการศึกษา พระภิกษุสงฆ์สามเณร นะนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนการศึกษาและฝึกนิสัยของการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ สังเกตไหมบางคนอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้ ไม่ได้เรียนสูงๆเพราะอะไร เพราะว่าไม่เคยสนับสนุนทุนการศึกษาใครเลย ไม่ได้ศึกษาค้นคว้า ไม่ได้ค้นคว้าแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้มาถ่ายทอด เห็นไหม ที่พระอาจารย์กล้าทำโจติสิโป มาถ่ายทอดอยู่ตรงเนี้ย มีอะไรมาแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆ ซึ่งความรู้ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ พูดง่ายว่าใบไม้ในกำมือเนี่ย เพราะเพียงพอต่อเราหลุดพ้นจากความทุกข์ ไปพบสู่ภายในแล้ว แต่ส่วนธรรมะละเอียดละเอียดบรรลุมรรคผลนิพพานไปรู้ลึกๆยาวๆเนี่ย จนดับขันธปรินิพพานจนเข้าสู่ พระนิพพานของเราไปเนี่ยโน้นไปศึกษาใบไม้ในป่า มีทั้งกิ่งก้านสาขาราก เยอะแยะมากมายสิ่งที่เราจะไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปไหน อะไรคือเป้าหมายชีวิต แล้วเราจะเดินไปสู่เป้าหมายชีวิตนั้นได้อย่างไร นี่ ในพระพุทธศาสนาเราบอกหมดเลย ว่าเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง สแสวงบุญสร้างบารมี ถ้าพระนิพพานยังไม่แจ้งในภพชาตินี้ มันก็จะเป็นติดเป็นบุญเป็นวาสนาข้ามภพข้ามชาติ พอฟังธรรมปุ๊บบรรลุธรรมเช่นพระอัญญาโกณฑัญญะเลยนะ บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ได้มีดวงตาเห็นธรรมเลยนะ เห็นไหม มีสั่งสมบุญมาข้ามภพข้ามชาติเห็นไหม ข้อที่8นะ ถ้าเราล่วงเกินบุพการี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีศีลมีธรรม เราต้องไปขอโทษขอขมา การที่ เราจะตัดรอนวิบากกรรมเอ๊ะทำไมนะ เราไปไหนไม่มีคนเคารพไม่มีคนกราบไหว้ไม่มีคนเกรงใจพูดอะไรลูกหลานก็ไม่ฟัง ใครเคยเจอบ้างยกมือ <laughs> ไปที่ไหนก็วงแตกใช่ไหม <coughs> นี่แหละ เพราะว่า เราไปล่วงเกินผู้มีศีลมีธรรม ล่วงเกินพ่อล่วงเกินแม่ปู่ย่าตายาย ตัวเองเรียนสูงๆมานะก็ ดูถูกตาดูถูกยายดูถูกพ่อดูถูกแม่ว่า โอ้แม่ไม่มีความรู้อะไรเลยคุณตาไม่มีความรู้อะไรเลย เราจบตั้งปริญญาตรีโทเอก เป็นนักวิชาการเป็นคุณครู แต่หารู้ไหมว่า คุณพ่อคุณแม่บุคคลเหล่านี้ คือครูคนแรกของเรา ซึ่งการที่เราไปกระทืบเท้าตึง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 ใส่ท่าน ว่าร้ายท่าน เหล่านี้เป็นวิบากกรรมติดตัวเราจะต้องแก้ไขด้วยการไป ขอโทษขอขมา ขณะท่านยังมีชีวิตอยู่ ถ้าท่านละโลกไปแล้ว เราก็สั่งสมบุญทุกบุญแล้วอุทิศไปให้ท่านเลย แบบเจาะจงเลยกราบขอโทษขอขมาท่าน โดยบุญกุศลที่ลูกได้ทำนี่แหละกราบขอโทษขอขมาท่านถ้าเราเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมเช่นคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์กนกยุค เข้ากลางในกลางเข้าพระธรรมกายภายในไปกราบขอโทษขอขมาพ่อในนรกได้เห็นไหม นี่แม่ชีจันทร์วัดปากน้ำอย่างนี้เลย จึงสร้างวัดพระธรรมกายได้ ยายอ่านหนังสือไม่ได้เขียนหนังสือไม่เป็นอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้แต่ยายสร้างพระเดชคุณหลวงพ่อทั้งสองหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อตตาชีโวแล้วก็ ลูกหลาน พระลูกพระหลานแม้แต่พระอาจารย์วัดพระธรรมกายสาขาทั่วประเทศทั่วโลกด้วยแม่ชี อายุ60ปีมาเริ่มสร้างวัดเห็นไหมครับว่า สิ่งเหล่านี้เกิดจากการประพฤติปฏิบัติ รู้แจ้งเห็นจริงทั้งนั้นเลย จึง ขยายงานพระพุทธศาสนาเต็มพื้นแผ่นดินไทยขยายไปทั่วโลกอย่างนี้เป็นต้นข้อที่9นะ ถ้าญาติมิตรใกล้ตัวยังไม่มีศรัทธา ยังไม่เข้าใจเรื่องบุญ ให้ทำบุญใส่ชื่อญาติมิตรแล้วอุทิศ อธิษฐานจิต ตามความปรารถนาไปก่อน สังเกตไหมว่าเราทำบุญก็มีคนขวาง พ่อคนขวางบ้างแม่ขวางบ้างน้องขวางบ้าง ป้าข้างบ้านขวางบ้าง <laughs> เพราะอะไร โอ้เราก็เคยไปทำอย่างนี้กับเขาเอาไว้แหละนะ กรรมบางอย่าง ทำไมต้องเกิดกับเรา มันไม่น่าจะเป็นเรานะ กรรมบางอย่าง ไม่เหมาะสมกับกรรมในปัจจุบัน แต่มันเหมาะสมกับกรรม ในอดีตนะที่เรากระทำกับคนสัตว์สิ่งของเอาไว้ นะถ้าอย่างนี้แล้วก็ให้เราทำบุญทุกบุญ อธิษฐานจิต นะให้เขาเข้าใจเรื่องบุญและทำบุญใส่ชื่อเลยนะหมู่ญาติเลย ใส่เขียนชื่อซองทำบุญถวายภัตตาหารอุทิศบุญให้กับชื่อนี้ เจาะจงไปเลยนะทำให้เราจากคนที่ยังไม่ศรัทธาก็เกิดศรัทธาบุญได้ช่อง อุ้ยเขาก็ดีเนาะ นะเขาก็พูดกับเราดีทำไมเราไปคิดกับเขาอย่างนี้เห็นไหม ทำบุญอุทิศบุญให้กับหมู่ญาติ ที่ละโลกไปแล้ว หรือว่าคนที่มีชีวิตอยู่ก็ใส่ชื่อเข้าไปเลย อธิษฐานจิตดีๆ บุญตัวเราเป็นหลัก ส่งผลให้กับบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้เขาคิดดี พูดดี ทำดีกับเรา นะ บุญจะไปเกื้อกูลสนับสนุนต่อเติมตัดรอนวิบากกรรมให้บุญได้ช่องส่งผลนะครับ ข้อที่10นะ <laughs> ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ13ข้อนะ13ข้อการทำบุญใส่ชื่อผู้ตายจะได้บุญเต็มที่กว่าใส่ชื่อตนเองและอุทิศไปให้ เห็นไหมว่า เหมือนกับเราเนี่ยส่งไปรษณีย์ไปผิดที่ใช่ไหม <laughs> นะนามชื่อเดียวกันแต่นามสกุลผิดเนี่ยโอ้โหส่งผิดที่เลยแต่ถ้าเราใส่ชื่อโยมพ่อโยมแม่นามสกุลถูกต้องเป๊ะเลย อุทิศบุญไปตรงเลย เพราะใจเราเป็นใหญ่ ใจเราเป็นประธานทุกอย่างสำเร็จด้วยใจนะจ๊ะข้อ11ในวันพระขึ้น15ค่ำให้ทำบุญอุทิศเจาะจงไปให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หากหมู่ญาติ อยู่ในยมโลก ก็จะได้รับบุญเต็มที่ เห็นไหมครับว่า ท่าน อยู่ที่ภพภูมิไหนโดยเฉพาะยมโลกนะครับ นะ นันตกนรกยังรับไม่ได้ อุสธานรกยังรับไม่ได้แต่รับได้ที่ ยมโลกได้แล้วก็สุคติภูมิได้นะครับตั้งแต่สวรรค์ชั้นหนึ่งถึงนู่นแหละ พรหมเลยนะรับได้หมดฝ่ายสุคติข้อ12นะถ้าเป็นภรรยาเบื่อชีวิตครองเรือนอยากเป็นชาย ให้ดูแลสามีประดุจเทวดาหาโอกาสรักษาศีลแปดทำบุญทำทานอธิษฐานจิตให้เกิดเป็นชายโอ้โห ตอนนี้พระอาจารย์ขอเชิญชวนนะ ใครอยากจะบวช ชายแมนๆอยู่แถวๆท่าตะโกหรือจังหวัดนครสวรรค์เจริญพรยินดีอายุ20ปีถึง60ปี นะมาบวชฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายที่ธุดงค์ นะสำรวจตัวเองว่า เรา รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเราเป็นยังไงบ้างแล้วอธิษฐานจิตสั่งสมบุญให้สำเร็จ วันนี้13ข้อการตัดรอนบุญตัดรอนวิบากกรรมเติมบุญตัดรอนวิบากกรรมใน13ข้อนี้ ก็คือให้เรารักษาศีล5ให้เป็นปกติ สั่งสมการทำบุญทำทาน แล้วก็อธิษฐานจิตแก้ผังสำเร็จ เพราะว่าเราคือ Designer of Life วันนี้พระอาจารย์คณะธรรม ขอเจริญพรอนุโมทนาบุญกับ ธรรมะรับอรุณในเช้าวันนี้13ความลับแก้ไขวิบากกรรม ขอความเจริญ ยิ่งยืนยาวนาน บังเกิดมีแก่ยอดนักสร้างบารมีพระอาจารย์ทุกรูปมาณโอกาสนี้ขอเจริญพร